เอาละสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตาม Oxygen Not Included นะครับ ในแบบซีรีส์นะครับ มาถึง part ที่ 12 แล้วครับ ในตอนนี้นะครับ ในห้อง Deco เนี่ยที่ผมทำเสร็จใน part ที่แล้วนะครับ จริงๆก็ก่อนที่จะ part ที่แล้วอีก <laughs> ก็เหมือนจะมีปัญหานะครับหนึ่งปัญหาก็คือ ตอนแรกเนี่ยผมก็ทำมาแล้วผมก็ไม่ได้ดูหรอกครับว่า เฮ้ย ไอ้ต้นเนี้ยต้นไม้เนี้ยมันจะพอหรือเปล่านะไอ้ดอกลิลลี่เนี่ย ผมไม่ได้คำนวณเว้ย สุดท้ายนะครับ เราต้องมี ดอกลิลลี่เนี่ย3ต้นนะครับ ต่อ 1 ตัว เพราะฉะนั้นถ้าผมเลี้ยงได้แบบเต็มที่เลยนะครับ ในห้องนี้เนี่ยทั้งหมด 8 ตัวนะครับ มันจะเท่ากับว่าผมต้องปลูกดอกต้นเนี้ยต้นดอกลิลลี่เนี่ยทั้งหมด 24 ต้นนะครับ ให้เพียงพอต่อ การกินของเขาทุกวัน เพราะฉะนั้นไอ้พื้นของผมเนี่ยมันปลูกได้ 23 ต้นเว้ยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็ มันก็จะสุ่มๆไปครับ สุ่มๆไป <laughs> ตัวไหนจะอดอาหารก็ไม่รู้นะ ตัวไหนแย่งกิน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมกะว่าผมจะปลูกให้มันเยอะขึ้นแล้วกันครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นที่ทิ้งของเหมือนเดิม ส่วนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมยังไม่ได้มาจัดการห้องนี้หรอกครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมมีภารกิจอื่นนะครับ ที่จะต้องทำแต่ผมชอบมากเลยเวลามันหล่นแบบเนี้ย มันเจ๋งดีอ่ะ เจ๋งมาก เจ๋งมาก โคตรชอบ โคตรชอบ ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมายุ่งทางด้านนี้ก่อน เดี๋ยวผมขอเคลียร์แท้งน้ำนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นแท้งเก็บน้ำเสียเก่าผมนะครับ ผมขอเคลียร์ท่อหน่อย ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ เริ่มทำการดีไซน์ฐานละ ไหนๆก็ไอ้ทางซ้ายนะครับ มันเป็นโพรงงี้ใช่ไหมมันเป็นโพรงอะไรก็ไม่รู้อ่ะอาจจะได้ใช้ประโยชน์นะครับ ทางขวาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำเหมือนกันเลย ทางขวาผมก็จะทำเป็นโพรง ถ้ามันมีทางซ้ายแล้วก็ต้องมีทางขวาใช่ไหมล่ะ มันจะได้แบบสมมาตรครับคุณผู้ชม เอาละครับ เริ่มเคลียร์ในห้องนี้ไปได้เยอะแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเจาะรูตรงนี้ก่อน ไว้เป็นพื้นที่การทำงานครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยผมจะดันพื้นขึ้นมาหน่อยนะครับ ผมอยากให้เท่ากับ ไอห้องทางขวามือนี้นะครับ ส่วน ในห้องนี้นะครับ ก็จะมี ผมขอเล็งหน่อย ขอเล็งก่อน น่าจะเป็นประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมจุดไว้ก่อน คือผมจำไม่ได้ครับ ผมออกแบบดีไซน์ไว้ได้ยังไง เราน่าจะปิดประมาณนี้ โอเค ได้ละ ผมขอปิดประมาณนี้ครับผมจะทำบล็อกแบบนี้มานะครับ แต่ลบอันนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะสร้างของข้างในกัน ของข้างในเนี่ยที่ผมจะสร้างก็จะเป็นที่ทิ้งของครับ อันนี้เป็นของที่ขนมาจากอีกดาวหนึ่งนะ ขนมากันน่ะ คือผมเอาพวกเนี่ยครับ พวกแร่หลงแร่เหล็กอะไปยังดาวแรกหมดเลยครับ แล้วผมก็เลยไม่มีแบบเหล็กมาสร้างที่นี่นะครับ เห็นไหม เขาไม่มีเหล็กนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนวัสดุหน่อย เปลี่ยนท่อนะครับ เป็นเหล็กธรรมดา ผมก็เอา iron ไปเหมือนกันครับ เหล็กไอ้ที่ผมสร้างอันนี้เป็นใช้ทองแดงทำนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราสร้างสายพานไว้ก่อน คือผมยังไม่รู้หรอกครับว่าผมจะเดินสายอะไรยังไง แต่ที่รู้ๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือต้องมีน้ำมาเทครับ <laughs> น้ำอีกแล้ว <laughs> น้ำอีกแล้ว เอาเป็นน้ำมันดิบแล้วกันครับมาเทตรงนี้ ขอเป็นสีดำอยากได้สีดำแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าขอทำบันไดไว้หน่อยแล้วกันเผื่อได้ใช้ในการก่อสร้างครับส่วนทางขวามือเนี่ยเดี๋ยวเราจะนับก่อนบล็อกประมาณนี้ปิดบล็อกประมาณนี้ข้างล่างนี่เดี๋ยว ปิดประมาณนี้โอเคตรงนี้ต้องเว้นรูครับต้องเว้นรูหน่อยแล้วก็น้ำมันดิบเนี่ยเหมือนจะไม่มีคนเอามาเทนะครับผมไม่ได้อนุญาตให้ หยิบจากแท้งน้ำนะครับ เนี่ยน้ำมันดิบเนี่ยข้างบนเนี่ยผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะก็คือแบบทำเป็นที่เทน้ำมันดิบทิ้งครับในกรณีที่เราเอามาเทอย่างเงี้ย แล้วเรามีถังแบบนี้เหลือครับเดี๋ยวอาม่าอย่างเงี้ยใครก็ได้นะครับที่ว่างเนี่ยเขาจะเอากลับไปเก็บขึ้นไปเททิ้งข้างบนแบบนี้ครับ มันจะได้ไม่รกครับไม่รกฐานนี่ครับก็จะเทลงไปในกระบอกตรงนี้ใหม่ครับเดี๋ยวเราจะได้เก็บเอาไปสูบไปใช้ได้อีกรอบหนึ่งครับโอเคทีนี้น้ำมันดิบมันก็หล่นลงมาข้างล่าง ผมก็ตามลงไปเช็ดนะครับข้างล่างอย่างนี้ตามลงมาเช็ด จะได้สะอาดครับโคโลนีเราจะได้ไม่สกปรกส่วนตรงนี้เนี่ยไอ้ถังเนี่ยผมทุบทิ้งไปแล้วแล้วเราก็จะมาปิด บล็อกตรงนี้กันนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยผมจะทำอะไร <laughs> จะทำอะไรวะเนี่ย ส่วนข้างล่างนี้เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำประตูไว้และข้างบนนี้ ผมจะ ไว้ก่อนข้างบนนี้เดี๋ยวทำครับ ข้างล่างปิดพื้นตรงนี้ไปเลย ปิดตรงนี้ตรงนี้ผมอยากให้เป็นบันไดลงมาครับเดี๋ยวเราจะทำบันไดลงไปจากทางนี้แทนละ ห้องนี้ครับเจาะรูตรงนี้ด้วยอันนี้เครื่องนี้ผมทุบทิ้งเลย ประตูนี้ยังไว้อยู่แล้วกันนะ เก็บไว้ก่อนครับประตูประดับฉากครับมันสวยดีครับมันสร้างใหม่ไม่ได้เรื่องของเรื่อง ไม่รู้ว่าจะพอดีหรือเปล่าครับต้องขอลองดูก่อนนะครับในห้องนี้เนี่ยจริงแล้วผมจะทำเป็นห้องการวิจัยครับห้องวิจัยแบบ รังสีนะครับส่วน อันนี้เป็นท่ออากาศใช่ไหมท่ออากาศส่งมาจากอีกดาวหนึ่ง ถ้ามันต่อลัดลงมาอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ต่อมาจากข้างบนทางนู้นดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราทุบตรงนี้ครับ ท่อนี้เราไม่ใช้นะครับ โอเคเราจะไปผ่านจากข้างบนมาแทนนะครับแล้วไหลลงมาข้างล่าง เอาล่ะทุกคนครับตอนนี้ ห้องนี้ครับผมออกแบบดีไซน์ไว้ประมาณนี้แล้วกันครับให้ทุกคนเห็นภาพแบบชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวข้างบนเนี่ยผมจะวางเครื่อง auto sweeper ไว้ครับติดไว้บนเพดานตรงนี้เลยอ้าวใกล้กับเพดานข้างบนเลยจริงไม่ได้เนี่ย ผมต้องลงมาช่องหนึ่งครับเหตุผลเพราะอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะเจาะช่องนี้ดูครับทำไมผมถึงต้องวางช่องนี้คือถ้าผมเจาะ ตรงนี้นะครับเอ้าหยิบไม่ถึงอ่ะเนี่ย โอเคได้แล้ว <laughs> ได้แล้วต้องกดใหม่นี่ครับถ้าผม วางไว้ตรงช่องนี้นะครับมันจะสามารถหยิบของในช่องนี้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมต่อสายไฟจากข้างบนลงมาเรามีสายไฟจากข้างบนครับมีเดินไว้รอพอดีแล้วทำไมผมเลือกสายไฟไม่ได้โอเคสายไฟครับส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเครื่อง วิจัยนะครับนี่เป็นเครื่องวิจัยพลังงานรังสี แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเอาเอลลี่นะครับจากอีกดาวดวงหนึ่งเนี่ยมายังดวงนี้ครับ เพราะฉะนั้นผมจะเอาใครเนี่ยกลับไปแทนดีวะดาวดวงแรกเนี่ย เดี๋ยวผมเอาแฟรงกี้แล้วกันนะครับ เอาแฟรงกี้กลับไปดาวดวงที่แล้วนะครับ ดาวดวงแรกของเราแฟรงกี้เข้าตู้ มาเลยแฟรงกี้แฟรงกี้อยู่ไหน ไปเรียบร้อย เข้าตู้ครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาเอลลี่นะครับ มาดาวดวงที่2ครับ เอลลี่น่าจะนอนอยู่นะ ในเวลาแบบเนี้ย ไม่ไง เอลลี่นอนอยู่ เดี๋ยวเรารอเอลลี่ตื่นก่อนครับ คือผมต้องรอเอลลี่ตื่นไง <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวลืมเอลลี่ไว้นะ เดี๋ยวแบบถ้าไม่รออ่ะ ก็ต้องรอหน่อยนะ โอเค เอลลี่มาแล้วครับ มาก็ขนของขนอาหารเลย เดี๋ยวเอลลี่จะต้องมาวิจัยเครื่องนี้ด้วยครับ แต่ว่า ห้องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้ไฟอ่ะ อยากใช้ไฟทางเนี้ย สายเส้นนี้ครับ ผมจะลากสายไฟมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อหม้อแปลงก่อนครับ เราจะต่อหม้อแปลงเข้ามาข้างใน แล้วก็เดี๋ยวสร้างแบตเตอรี่ไว้ครับ ผมอยากให้ห้องนี้เนี่ยมีแบตเตอรี่เก็บไว้หน่อย เพราะว่ามันจะเป็นจริงๆ ห้องนี้ไฟฟ้ามันขาดไม่ได้เลย มันจะต้องมีไฟฟ้าแบบอยู่ตลอดก็เก็บไว้ในแบตนี้แล้วกัน แบตลูกเดียวน่าจะพอนะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมเจาะรูตรงนี้นะครับ รูตรงนี้ก็ต้องเจาะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขอเหยียบบันไดหน่อย เหยียบมาทางขวา มันติด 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 โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำเครื่องนี้ครับ มันจะเป็นเครื่องรังสีนะครับ เราจะมาเริ่มยุ่งเกี่ยวกับรังสีแล้ว เป็นเครื่อง Red Bull Generator นะครับ เครื่องนี้ผมจะวางในช่องตรงนี้นะครับ ไม่ช่องอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีเครื่อง Red Bull Reflector ครับ ก็คือเครื่องนี้วางอยู่ตรงนี้ ไอ้เครื่องนี้เดี๋ยวมันจะไว้ ย้ายพวกตัว particle ครับ มันจะยิงจากทางซ้ายมาแล้วเราจะยิงผ่านเครื่องนี้ เครื่องนี้จะเปลี่ยนทิศทางได้ครับ ผมเซตให้มันยิงลงข้างล่าง มันจะวิ่งลงมาเข้าเครื่องตรงนี้นะครับ มันไม่มีแบบสายพงสายพานไว้เครื่องนี้เดี๋ยวผมเซตให้ยิงทางขวา ไม่งั้นเดี๋ยวมันยิงขึ้นข้างบน โอเค เดี๋ยวเราจะต่อ ไฟฟ้านะครับ เข้าไปกับระบบพวกนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีสวิตช์1สวิตช์ครับ เดี๋ยวนะ คือผมอยากจะให้มันมีระบบตัดไฟด้วยเดี๋ยวผมขอต่อสายไฟใหม่ครับ สายไฟมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี ตัวนึงเป็น power shut off ครับ ตัวนี้จะเป็นระบบตัดไฟอัตโนมัตินะครับ ตามสายสัญญาณของเรา ซึ่งผมจะใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับ ในการควบคุมสวิตช์เนี่ยแหละ สวิตช์ด้วยมือครับ ไอ้สวิตช์เนี้ยจะต่อเชื่อมกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยเว้ย นี่ครับ นี่ทุกอย่างเลยนะครับ พวกนี้ แล้วคุมทั้งหม้อแปลง คุมทั้งแบตเตอรี่ แล้วก็คุมทั้งไอ้เครื่องนี้ด้วยเลย ไม่ให้ทุกเครื่องเนี่ยทำงานครับ เดี๋ยวเครื่องนี้จริงๆไม่ต้องต่อก็ได้เนี่ยใส่สัญญาณเครื่องนี้ต่อแค่พลังแบตเตอรี่ครับ ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะต่อเข้ากับหม้อแปลงกับแบตเตอรี่แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเราตัดไฟเดี๋ยวไอ้เครื่องนี้ก็ทำงานไม่ได้แล้วเหมือนกัน เราไม่ต้องต่อไอ้เครื่องนี้มาลากสายไฟมาใส่ไอ้เครื่องนี้เลยครับจากแบตเตอรี่นะครับ ลากเข้ามาแล้วทีนี้มันก็เริ่มพร้อมทำงานแล้วครับเดี๋ยวผมปิดเครื่องนี้ไว้ก่อนผมยังไม่อยากให้แบตเตอรี่มันถูกใช้ไปนะครับเพราะว่า มันต้องมีรังสีด้วยครับห้องนี้ถ้ารังสีไม่มีเนี่ยก็ ทำงานได้ไม่ค่อยดีนะครับ <laughs> ต้องมีรังสีด้วย แล้วก็ในห้องบนขวานี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำ station cooling station นะครับเดี๋ยวผมจะไว้ตรงนี้แล้วกันไว้ตรงนี้เลยครับให้มันแบบออกแนวกลางๆห้องหน่อยครับ แล้วก็ส่วนทางซ้ายมือนะครับผมจะมีเครื่อง นี่ครับเครื่องทิ้งของนะครับไว้1เครื่อง แล้วก็ตัวส่งสัญญาณครับเป็นตัว Critter Sensor ตัวนี้เลยครับแล้วต่อสายสัญญาณเข้ากับ ตัวนี้ซ้ายมือ ต่อเข้ากับตัวนี้นะครับก็ผมจะเลี้ยงสัตว์แค่ในห้องนี้ตัวเดียวเดี๋ยวผมจะเซตไว้ที่1นะครับ ก็คือต่ำกว่า1เท่านั้นก็คือ0นั่นเอง1ไม่นับครับต่ำกว่า1ค่อยให้เครื่องนี้ทำงานแต่มันจะทำงานไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อย มาดูกันส่วนในห้องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เด็กๆของเรานะครับไปหาไข่ของตัว ชายนิ้มครับชายนิ้มไข่ใบนี้มานะครับผมเซต9เลยแต่น้ำหนัก1กิโลครับอันนี้มันน่าจะนับเป็นในนี่นะครับนับเป็นชิ้นนะไม่ได้นับเป็นกิโลนะครับในส่วนของตัวไข่ผมเจอละอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่าไม่มีไข่นะครับ ถ้าไม่มีไข่เนี่ยเราต้องจับเอานะครับ แต่การจับพวกเนี้ยเราไม่สามารถจับได้เว้ยเราจำเป็นจะต้องสร้างเสานี้มานะครับ เดี๋ยวผมขอสร้างในนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราลงมาข้างล่างครับห้องนี้ ผมขอวางเสาไว้หน่อยข้างใน อันนี้นะครับวางเสาไว้ข้างในเราจำเป็นจะต้องมีถาดอาหารด้วยนะครับสำหรับห้องนี้เดี๋ยวผมขอสร้างถาดอาหารไว้หน่อย ถาดอาหารนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ครับเป็นเครื่องเห็นไหมมันจะลอยๆอยู่บนฟ้าครับ แบบนี้นะมันจะเป็นเสาๆอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวขึ้นมาข้างบนครับเราจะไปจับตัวนี้กันมันจะไม่มีปุ่มให้กดจับนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวางเครื่องนี้ไว้ในห้องเว้ยแล้วเราก็เซตแบบ อย่างเช่นอันนี้มันถูกล้อมไปด้วยอะไรทั้งหมดเลยใช่ไหมมันจะถือว่าเป็นห้องห้องหนึ่งแล้วผมสามารถเลือกได้ครับในห้องนี้ให้มีเด็กๆได้แค่ตัวเดียวมันมี2ตัวใช่ไหม มีเด็กๆน้องๆเนี่ยได้ตัวเดียวพอเพราะฉะนั้นผมจะกดตรงติ๊กตรงนี้มันจะเป็นการไปจับน้องเขาแบบอัตโนมัติเนี่ยแหละคือวิธีการจับครับเซตเจ้าเลย ให้มาจับกันเร็วๆส่วนพอจับแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เขามา ปล่อยน้องนะครับที่ข้างล่างนี้ในห้องนี้ผมจะให้ปล่อยแค่ตัวเดียวพอเพราะว่าห้องมันเล็กครับเลี้ยงได้แค่ตัวเดียวนะครับส่วนในห้องนี้เนี่ยก็ต้องมีเครื่องนี้ด้วยครับ เป็นเครื่อง auto sweeper ครับแล้วก็เดี๋ยวต่อสายไฟมาโอ้โหสายไฟอีกแล้วแล้วก็จำเป็นจะต้องมีเครื่องลำเลียงด้วยครับ ในเครื่องลำเลียงเราจะโผล่มาแล้วพระเอกของเราในงานนี้ลำเลียง สร้างไว้ข้างบนตรงนี้เลยต่อสายไฟด้วยต่อสายไฟ เดี๋ยวเราต้องลากสายพานครับ สายพานอันนี้นะครับมันจะออกมาตรงนี้ออกมาทางซ้ายมือตรงนี้นะครับแล้วก็ลงไปยังท่อตรงนี้ครับแล้วเด็กๆของเราเนี่ยก็ <laughs> จะมาถูกขังอยู่ในนี้ครับพอเด็กๆของเรานะครับมาถูกขังอยู่ในนี้เป็นจำนวนมากใช่ไหม มันจะต้องห้องนี้ต้องใหญ่เว้ยเพราะฉะนั้นห้องนี้มันต้องเชื่อมต่อกับโลกภายนอกนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องหาทางเจาะรูนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเจาะรูนี้แล้วกัน รูตรงนี้ครับ ผมขอรื้อประตูนี้แล้วกันนะครับไม่ประตูนี้ผมขอรื้อแล้วกันนะ ลาก่อนครับประตูนี้ <laughs> ประตูประดับฉากสร้างประตูนี้แทนนี่ครับมันจะมีรูข้างบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะเชื่อมออกไปโลกภายนอกแล้วขนาด 3,453 ไซส์ เรียบร้อยครับตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับห้องนี้นะครับเหลือก็แค่จับน้องๆนะครับมาเลี้ยงในห้องนี้ไหนขอขึ้นไปดูน้องๆหน่อย น้องๆครับโดนมัดแล้วนะ1ตัวทำไมไม่มีใครมาส่งเลยอ่ะ เนี่ยอันนี้ผมเซตความสำคัญ9แล้วกันไปเอาน้องมาปล่อยเร็ว ไปเอาน้องมาปล่อยในนี้เนี่ยเดี๋ยวผมต้องเลือกอาหารให้กับน้องๆด้วยนะครับ จริงๆอาหารผมไม่ค่อยห่วงเว้ย เพราะว่า อาหารของน้องๆพวกนี้นะครับเขาจะเป็นฟอสฟอไรต์นะครับก็คือขี้ของเจ้าเดโคนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะมีแบบส่วนเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เขาขนไข่ไปใช่ไหมผมต้องมาเซตด้วยเว้ยเซตไข่นะครับ ไข่ตัวขาวจริงแล้วน้องเขาสามารถกลายพันธุ์ได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่โชว์ขึ้นมานะครับข้อมูลตรงนี้ ผมต้องรอให้เขาไข่มาเป็นแบบ พันธุ์อื่นก่อนมันถึงจะโชว์ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาแบบปลอดภัยที่สุดเนี่ยผมก็แค่ติ๊กออตรงนี้เลยเดี๋ยวเขาจะส่งไข่เข้าไปในนี้ นะครับ ในห้องนี้เนี่ยสามารถเลี้ยงได้ตัวเดียวนะครับห้องขนาดนี้ถ้ามีไข่อยู่น้องเขาก็จะไม่ฟักไข่แหละเราก็เลยจำเป็นจะต้องขนไปให้หมด ส่วนพอไข่มันมาตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องเซตเครื่องนี้นะครับให้เป็น1กิโลกรัมตรงนี้นะครับก็คือ1ชิ้นนั่นเองแล้วไอ้เครื่องนี้นะครับมันต่อกับเซ็นเซอร์ตรงนี้ไว้ใช่ไหมในห้องนี้เนี่ยถ้าน้องเขาตายไปนะครับเดี๋ยวเขาก็จะหยิบไข่ออกมาใส่เครื่องนี้แล้วมันก็จะทิ้งไว้ตรงนี้เองเป็นอันที่เรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับอันนี้ก็คือวัฏจักรของห้องรังสีแล้วกันห้อง วิจัยนะครับแบบรังสีของผมนะครับผม คุณผู้ชมครับ ผมว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะเห็นละ นี่คือ ดีไซน์ฐานใหม่นะครับในดาวดวงที่2ของผมนะครับ ก็หลายๆอย่างก็เป็นระเบียบมากขึ้นครับแล้วในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมมีพลาสติกน่าจะเยอะพอสมควรครับเดี๋ยวผมจะมาทำห้องนอนใหม่นะครับเพราะว่ามันเป็นห้องนอนที่แบบมันดีจริงๆแต่ว่าจะเป็นห้องนอนรวมนะครับคล้ายๆกับห้องนี้เลย ดีไซน์จะเหมือนกันครับเป็น2ชั้นนะครับ ส่วนชั้นที่2เนี่ย ผมคิดว่าผมจะ ไม่มีประตูแล้วไม่มีประตูแบบไอ้ชั้นบนตรงนี้นะครับเราจะวิ่งเข้าจากข้างในตรงนี้แล้วก็ปีนบันไดขึ้นไปเป็นชั้นลอยไงชั้นที่2ครับต้องเป็นชั้นลอยแล้วก็ข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้มีแบบ พวกรูปปั้นครับเดี๋ยวผมมีรูปปั้น เป็นรูปปั้นจากหินอ่อนเหมือนหินอ่อนไม่มีนะครับใช้ทรายแทนก็ได้แล้วก็ส่วนเตียงนะครับเตียงข้างบนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเตียงแบบ นุ่มๆเลยครับเป็นเตียงที่ทำจากพลาสติกนะครับไม่ใช่เตียงเหล็กแบบนี้แล้วครับเป็นเตียงเหล็กแข็งๆนะครับ เตียงนี้ก็จะเป็นเตียงที่ดีกว่านะครับส่วนในนี้เนี่ยก็จะอยู่กันได้4คนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในดาวดวงนี้นะครับผมมีทั้งหมด5คน เราก็เลยจำเป็นจะต้อง มีห้องนอนทั้งหมด2ห้องครับเดี๋ยวอีกห้องนึงผมให้อยู่ตรงนี้เลยแล้วกันนะ เราจะได้รื้อแค่เตียงครับง่ายๆครับตรงนี้ที่จริงแล้วผมอยากให้อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นเครื่องปั่นไฟอยู่ก็เดี๋ยวเอาเตียงมาไว้ข้างล่างเนี่ยไว้เป็นแบบชั่วคราวก่อนแล้วกันนะครับนี่ไงเอลลี่มาสร้างแล้วนะครับเตียง คือในตอนนี้นะครับผมยังไม่มี ไอ้เส้นใยอ้อเพิ่มเลยครับเนื่องจาก ต้องรอนะครับรอไข่ตรงนี้ฟักนะครับบอกเลยไข่นี่เยอะเยอะมากครับเดี๋ยว ผมว่านะอีกไม่นานแหละครับเราก็น่าจะ สร้างแบบไอ้ผืนผ้าใบนะครับสำหรับวาดรูปได้แล้วนะครับในไม่ช้าแต่ในตอนนี้เนี่ยค่าตกแต่งแค่นี้แค่รูปสองไอ้รูปปั้น2รูปนี้ก็เยอะพอแล้วครับเห็นไหม ค่าตกแต่งบวก85ครับ86โอ้โหเยอะแล้วครับแค่นี้ก็เยอะมากแล้วนะครับสำหรับห้องนอนแล้วเดี๋ยวเราลงมารื้อเตียงข้างล่างนี่ครับเตียงข้างล่างนี้รื้อหมดเลย เดี๋ยวทำแบบเดียวกันนี่ครับ ผมเอารูปปั้นวางไว้ แล้วก็เดี๋ยวเตียงเป็นแบบดีครับวางไว้รองรับคนอยู่ได้ที่นี่ทั้งหมด8คนครับแล้วผมก็มีความคิดหนึ่งนะครับว่า ผมน่าจะเปลี่ยน ดาวหลักเป็นดาวดวงนี้แหละ <laughs> ดาวแรกเราไม่กลับไปแล้วอ่ะดาวแรกก็ดีนะครับเรามีดาวหลัก2ดาวดีกว่ามี2ดาวเลยครับดาวหลักคือ2ดาวที่ใช้ teleport ได้นะครับส่วนดาวเนี้ยผมก็มองไม่ออกเลยครับว่าผมจะให้มันเป็นดาวไว้ทำเกี่ยวกับอะไรนะครับแล้วแมกมาก็อยู่บนหัวด้วย จริงแล้วเราก็สามารถไปยุ่งกับแมกมาได้แหละครับแต่ว่าผมก็เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย liquid sulfur ป่องอยู่ตรงนี้ โหแล้วจะไปเอายังไงวะน่าก็เดี๋ยวเราก็ต้องแก้ไขปัญหาไปทีละอย่างทีละอย่างนะครับเกมนี้มันเล่นได้เพลินจริงๆเลยก็คือแบบมันมีอะไรให้ทำเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับส่วนในตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมรอไข่ตัวนี้ฟักก่อน <laughs> เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับ น้องๆนะครับเด็กๆพวกนี้โตขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมบอกเลยว่า เวลาน้องๆเขาเปลือกไข่แตกนะครับก็ไขข้อสงสัยแล้วครับ เปลือกไข่มันจะปิ้นออกทางซ้ายนะครับนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไม เปลือกไข่นะครับในดาวดวงแรกเนี่ย <laughs> ที่มันอยู่ในซอกตรงนี้นะครับเวลาเปลือกไข่มันแตกแล้วมันหล่นลงมาช่องนี้ครับนี่มันหล่นลงมาข้างล่างเดี๋ยวเรากลับไปที่ดาวตรงนี้ก่อนครับในห้องนี้เนี่ย ผมเคลียร์พื้นอยู่ <laughs> ผมยังทำไม่เสร็จแล้วก็นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่น้องนะครับน้องอันนี้จริงๆน้องเขาน่ารักมากเลย เนี่ยคุณผู้ชม น้องตัวเนี้ยคือเวลาเลี้ยงแล้วเขาจะมีแบบเหมือนแบบ เป็นแบบคล้ายๆกับกระดาษนะครับแปะไว้ <laughs> เป็น marker อะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นึกออกแล้วเขาเรียกว่า tag ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเด็กของเราในห้องนี้เนี่ยไข่ฟักแล้วนะครับมันก็จะมีรังสีเกิดขึ้นครับในห้องนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของผมคือผมอยากสะสมรังสีตรงนี้ให้ได้เยอะๆนะครับเพื่อที่เครื่องนี้มันจะผลิต เจ้าแรดโบนะครับได้ทีละแบบมหาศาลเลยใช้ไฟน้อยมากอะไรเงี้ยส่วนในห้องนี้ เราจะไม่เข้ามาบ่อยๆไว้เพราะฉะนั้นเก็บของออกไปให้หมดเลยเก็บขยะไข่ไม่ต้องเก็บครับเก็บขยะพวกนี้ออกไปเก็บไข่เปลือกไข่นี้ไม่ต้องแล้วก็เดี๋ยวจะทำการรื้อพวกนี้นะครับบันไดทิ้งออกให้หมดแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยว เราปีนขึ้นไปข้างบนนี้ครับแล้วก็ไปเอาไข่ตรงนี้มาไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรังสีช่องนี้กันครับว่ามันมีเท่าไหร่รังสีนะครับเปิด overlay แบบสีเขียวมา ในส่วนนี้มันเป็นมุมของตรงนี้นะครับรังสีมันจะเยอะเป็นพิเศษ นี่ครับรังสีประมาณ84นะครับข้างล่าง80ข้างบน84ข้างบนเหมือนจะเยอะกว่านะครับ ไม่เป็นไรมันก็ใกล้เคียงกันครับแต่ว่าถ้ามันแบบไปอยู่ช่องข้างๆตรงเนี้ยข้างๆเนี้ยถ้ามันผ่านบล็อกกำแพงตรงนี้รังสีมันจะแบบเจือจางเลยครับมันจะผ่านกำแพงมาได้น้อยครับแต่ถ้าผ่านแบบมุมๆตรงนี้มันจะเยอะกว่าครับ อันนี้ก็เป็นแบบเทคนิคนะครับเพื่อที่ให้มันแบบมีห้องนี้แบบมีประสิทธิภาพครับเดี๋ยวผมจะเดินเครื่องนี้เลย พูดถึงเครื่องนี้เนี่ยผมสร้างสายสัญญาณผิดนะครับผมจะต้องไม่ต่อกับไอ้ แบตเตอรี่นี้ ต้องไม่ต่อนะครับแล้วก็ต้องต่อตัวตัดไฟตรงนี้ด้วยเดี๋ยวผมให้ดูสายไฟใหม่สายไฟใหม่ผมเป็นแบบนี้นะครับโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเดินเครื่องกัน เดินเครื่องเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราต้องมานับระยะทางนะครับ จากไอ้เครื่องนี้นะครับตรงนี้แล้วกันน่าจะช่องนี้ ว่ามันมาถึงไอ้ช่องนี้เท่าไหร่เราจะนับกัน1 2 3 4 5 6 6นะครับเดี๋ยวผมจะขอเซตเครื่องนี้เป็น50ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเอาเป็น50ก่อน ก็คือเครื่องนี้มันจะจุได้100นะครับ เครื่องนี้มันจะจุได้100แต่ว่าถ้าเรายิงมา50เนี่ย เราต้องยิงมา2ครั้งใช่ไหมแต่ว่ามันจะโดนสูญเสียไประหว่างทางด้วยเว้ยเพราะฉะนั้นเราให้เครื่องนี้มันแบบยิงตอนที่มันเยอะๆเลยดีกว่าโอเคเมื่อกี้ผมนับได้6นะครับนับได้6ช่องการเดินทาง6ช่องเพราะฉะนั้น ถ้าเรายิง50เนี่ยมันจะสูญเสียไป6หน่วยเว้ย มันก็จะเหลือเท่าไหร่นะบวกลบเลขวันนี้เลขจ๋าเลย 44 ช่องไอ้44ครับได้44เดี๋ยวเรารอให้มันชาร์จเต็มก่อนแล้วกันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ใกล้ชาร์จเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเหตุผลที่ผมต้องมีแบบ ระบบแบบประหยัดไฟนะครับนั่นก็เพราะว่าเครื่องนี้มันใช้ไฟแบบ480เลยเมื่อกี้มันยิงไปแล้วอะ ไม่ได้ทันได้ดูอ่ะโอ้มันยิงไปแล้วน่าจะเห็นอยู่แวบๆนะครับแบบอะไรนะแบบเปิด overlay อยู่ เฮ้ยมันชาร์จเร็วเหมือนกันนะตอนเนี้ย ชาร์จเร็วเหมือนกันครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเร็วกว่านี้เยอะมากเลยครับตอนนี้เรามีแบบน้องๆอยู่ในช่องนี้เยอะๆคือ เหตุผลที่ผมต้องสร้างห้องใหญ่ๆแบบนี้นะครับ นั่นก็เพราะว่า พอเรามีน้องอยู่ตรงกลางเลยนะครับรังสีมันจะอยู่แค่ในนี้ครับมันจะไม่ออกไปข้างนอกนะครับมันจะ ไปไกลสุดได้เท่านี้เพราะฉะนั้นผมไม่ต้องห่วงเลยครับว่า ถ้าเราเดินเข้ามาปุ๊บเราจะติดรังสี <laughs> กลายเป็น The Hulk เลยครับถ้าเข้ามาอยู่ข้างในเนี้ย ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นเครื่องวิจัยนะครับที่เรายิงไอตัว particle เมื่อกี้มามันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราวิจัยครับเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าต่างวิจัยขึ้นมาอันนี้ผม research ไปเยอะแล้วผมไม่ได้เปิดหน้านี้ให้ดูเลยหลายอย่างครับผม research ไปวิจัยเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก ส่วนในวันนี้เนี่ยคือผมต้องทำน้ำเย็นใช่ไหมแล้วก็น้ำเย็นเนี่ยอันนี้เป็นวิจัยสีเหลืองนะครับก็คือไอ้เครื่องเมื่อกี้ เราจะเอาไอ้เครื่อง steam turbine เนี่ย คือเราต้องวิจัยรังสีก่อนนะครับไม่งั้นเราทำน้ำเย็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมก็จะให้เอลลี่นะครับมาทำการวิจัยเครื่อง ตรงนี้เลยแล้วก็ถ้าเอลลี่มาอยู่ดาวดวงนี้นะครับเราก็จำเป็นจะต้องมีเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย ผมไม่ได้สร้างไอ้พวกนี้เลยเดี๋ยวผมขอสร้างหน่อยแล้วกันนะเราจำเป็นจะต้องมีหลอดไฟด้วยครับกับตัวที่เรียกว่า Duplicant นะครับ motion sensor เดี๋ยวผมแปะไว้บนเพดานนี้ลากสายสัญญาณเข้ากับหลอดไฟ ส่วนหลอดไฟเนี่ยก็เดินสายนะครับสายไฟมานะครับแบบนี้ ไอตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับถ้ามีเด็กๆเราไปอยู่ในเซ็นเซอร์นี้นะครับมันจะส่งสัญญาณนะครับให้หลอดไฟทำงานนะครับและทีเนี้ยการที่เด็กๆอ่ะอยู่ในแสงสว่างนะครับก็จะทำงานเร็วขึ้น 15% นี่ก็คือประโยชน์มันเหมือนตัวเปิดปิดไฟอัตโนมัติอ่ะเวลาเรา ไปผ่านหน้าบ้านใครที่เขามีเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยไฟมันก็จะติดใช่ปะล่ะ แต่อันนี้คือมันไม่ได้อยู่ในหลอดไฟไงคือเราต้องสร้างเซ็นเซอร์ตัวนี้แยกมานะครับ โอเคเหมือนอันนี้เนี่ยมันใกล้จะ ยิงใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่าถ้ามันยิงใหม่แล้วมันออกมาเป็นยังไง อ่ะ48แล้วนะครับ ผมให้ดูตั้งแต่48เลย 49แล้วจับตาดูดีๆนะ มันยิงยังไง มีให้ดูรอบเดียวนะครับไม่ปิ้วปิ้วเห็นไหมอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่า rad bolt นะครับมันจะถูกยิงออกมาจากเครื่องดูดรังสีนี้ส่วนในเครื่องนี้ น่าจะเห็นภาพนะมันจะใช้เปลี่ยนทิศทางเฉยๆ แล้วก็เข้าไปในเครื่องนี้ ส่วนจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมเอาไปยิงใส่เด็กๆตรงนี้นะครับก็เลือดลดไง แต่เมื่อก่อนนี่คือตายเลยครับ <laughs> โดนทีเดียวตายเลยมั้งเมื่อก่อนอ่ะตายแล้วก็รักษาไม่ได้ด้วยตายแล้วตายเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหตุผลที่ผม เก็บของในห้องนี้ออกไปนะครับก็เพราะว่าเดี๋ยวเราเด็กๆเราวิ่งผ่านไปผ่านมาแล้วมันยิงพอดี ใส่หัว headshot ตายเลยครับแล้วก็เนี่ยพอทุกอย่างเรียบร้อยนะครับผมก็จะล็อกไว้เลยไม่ให้ใครเข้าแล้วห้องนี้ โอเคพอไม่มีใครเข้าเนี่ยจริงๆผมยังอยากได้เปลือกไข่ตรงนี้อยู่นะ เดี๋ยวค่อยสร้างเครื่องนี้มาไว้เก็บเปลือกไข่แล้วกันนะครับทางซ้าย เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เป็นคอนเทนต์ห้องวิจัยรังสีนี้แล้วกันครับ แล้วก็ห้องนอนนะครับ ส่วนหลังจากนี้เดี๋ยวผมขอไปแก้ไอ้ตัวนี้หน่อยเนี่ย มันต้องมีแบบ ดอกลิลลี่นะครับ เยอะกว่านี้ก็คือแบบผมจะสร้างให้เต็มชั้นเลยครับ ส่วน part หน้าเดี๋ยวจะเป็นคอนเทนต์อะไร ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ